ก็ทยอยกันเข้ามาเรื่อยๆนะคะยังพอมีเวลาอยู่นะคะท่านที่มาถึงแล้วนะคะต้องรีบเลย
กิจกรรม TIDLOR RUN สิบยกกำลังเจ็ดครับ
ซ้อมมาเยอะเลยค่ะ ตื่นเต้นเลยค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นครั้งที่สองอะค่ะ ว่าและเอ๊ะเราจะได้หรือเปล่า
ซ้อม แต่ไม่มากแต่ทำได้ครับ
ซ้อมมาแล้วระดับหนึ่งค่ะคือพี่อยากจะบอกว่าพี่เองก็ไม่ใช่คนที่เป็นคนออกกำลังกายเนาะกิจกรรมเนี้ยก็ทำให้พี่อะออกมาวิ่งออกมาดูแลตัวเองมากขึ้นนะคะแล้วก็พี่เชื่อว่าถ้าพี่ทำได้หลายๆคนก็น่าจะทำได้เหมือนกันค่ะ
ทีมผมก็คือจูงใจแบบ positive แล้วกันไม่ไม่ค่อยกดดันปล่อยปล่อยไปนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเขาเขาลองข้ามสามโลได้หกโลก็ไม่น่าจะยากแล้วค่อยไปวัดกันตอนสิบโลนะครับสู้ๆนะครับ
คะแนนรอบแรกเราไม่ดีแต่รอบนี้เราจะสู้เต็มที่ครับเราต้องตีตื้นขึ้นมาให้ได้ครับผม
แน่นอนยังไงก็ต้องเข้าเส้นชัยถ้าวิ่งไม่ได้ก็เดินถ้าเดินไม่ได้ก็คลานคลานไม่ได้ก็คืบไปยังไงก็ต้องเข้าครับ
ได้ออกกำลังกายได้พบปะได้พูดคุยได้แลกเปลี่ยนทัศนคติได้มีการแบบมาโชว์ของได้มามีการรับเลิฟอะไรทุกอย่างดีหมดเลยครับร่างพร้อมพร้อมพร้อมใจพร้อม
ในร่างกายที่แข็งแรงขึ้นนะคะได้รู้จักเพื่อนเยอะมากขึ้น สู้ๆค่ะ มันร้อนมันร้อนแต่ก็สู้โอเคค่ะก็อยากให้ทุกคนนะคะเต็มที่กับกิจกรรมนะคะตาม core value ของเราเลย
ฟิตมากเลยค่ะมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอเคขอให้ทุกคนสู้ตายและรอดไปด้วยกันนะคะ
เหนื่อยมากค่ะตอนซ้อมมันไม่เหนื่อยอย่างนี้ทำไมวันนี้มันเหนื่อย
เหนื่อยครับเกือบไม่รอดเหมือนกันคือจริงๆซ้อมยังไม่ถึงหกโลครับเหนื่อยก่อนอะไรก่อนแต่ว่าพอวันจริงแล้วขอหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
เหนื่อยอยู่แล้วครับเพราะเราเองก็พูดตรงๆว่าซ้อมน้อยแล้วก็พยายามวิ่งในการคุมเพสไปไม่ให้มันต่ำกว่ากว่าสิบแล้วก็พยายามมองตัวที่เขา sweeper เก็บกวาดไว้คอยมองไว้ก็พยายามจนเข้าเส้นชัยได้ครับก็คิดว่าเป็นการ challenge ตัวเองในในระดับหนึ่งครับ
เหนื่อยหน่อยครับต้องใช้พลังเยอะเหมือนกันครับวันนี้ต้องใช้พลังและความตั้งใจมากกว่ารอบที่แล้วก็ต้องรักษามาตรฐานให้ได้แต่ยังไม่ได้เช็คเวลาคิดว่าน่าจะได้ต้องชนะความขี้เกียจให้ได้สู้
มันสุดยอดนะครับไม่คิดว่าเราจะวิ่งได้ครับ
มั่นใจค่ะเก้ากิโลทำได้แน่ๆค่ะภายในเก้าสิบนาทีแน่นอนค่ะ